สวัสดีค่ะ วิธีสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเราจะทำยังไงนะคะ วันนี้คุณครูก็นำ7วิธีสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ มาให้นักเรียนดูกัน นะคะ มนุษยสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อการอยู่ร่วมกันของทุกสังคม ไม่ว่าเราจะอยู่ ตรงไหนก็ตามเนี่ย เราจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีเพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานร่วมกันนะคะ ฉะนั้นมนุษยสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องอยู่ร่วมกันในทุกๆสังคมเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ในเพศไหน เขาจะอยู่ในวัยไหนก็ตามนะคะ บางคนอาจจะอาวุโสกว่าเรา แก่กว่าเรา หรือเขาจะอยู่ในวัยที่อายุเท่ากับเรา หรือเขาจะอายุน้อยกว่าเรา ยังไงทุกคนเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ค่ะ การที่เราอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย เราจะต้องยอมรับความแตกต่างนะคะ เพื่อนร่วมงานอาจจะมีทั้งนิสัย ที่ดีหรือไม่ดี พฤติกรรมหรือ มีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เราต้องยอมรับความแตกต่างใน ของทุกๆคนใน สังคมนะคะ การทำงานร่วมกันนะคะ นักเรียนลองคิดดูว่าตัวเองจะอยู่ในกลุ่มที่1 หรือกลุ่มที่2นะคะ เรามาดูกลุ่มที่1 ก็คือร่วมกันทำงานเป็นทีม เราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่นะคะ แค่เราทำงาน2คนขึ้นไปเนี่ย เราก็ถือว่าทำงานเป็นทีมแล้วนะคะ หรือนักเรียนจะเลือกกลุ่มที่2 ปฏิเสธทุกครั้งเลยที่เพื่อนขอความช่วยเหลือหรือว่าขอความร่วมมือนะคะ เราจะเป็นคนบุคคลในกลุ่มไหนนะคะ ลองคิดดู ค่ะ ทีนี้มาดู 7 วิธีสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ข้อ1นะคะ เราต้อง positive thinking อยู่เสมอนะคะ คำว่า positive thinking หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการคิดบวก มองโลกในด้านบวกนะคะ เพื่อให้ตนเองเนี่ยทำงานอย่างมีความสุข มองคนอื่นๆ หรือว่ามองเพื่อนร่วมงานเนี่ยในด้านดีๆของเขาบ้างนะคะ เราจะไม่ จับกลุ่มนินทาหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นนะคะ เราจะต้องเข้าใจเสมอว่าทุกคนนะคะ ไม่ได้ดีพร้อมแล้วก็สมบูรณ์แบบไปทุกด้านเนาะ แต่ละด้านเนี่ยมีทั้งด้านดีไม่ดีแตกต่างกันไป ขอเพียงแค่เรา positive thinking ไว้นะคะ ในการนำทำงานในทุกๆวันของเราก็จะมีความสุขไปด้วย ข้อ2 ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ นะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในตำแหน่งอะไรนะคะ เราจะต้องยอมรับแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ เพื่อลดความขัดแย้งในการทำงานลงได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับความคิดการตัดสินใจของเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ โดยที่เราต้องอาศัยหลักของเหตุผล แล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมก่อนเสมอนะคะ ข้อ 3 สื่อสารให้เป็นนะคะ การที่เราได้ร่วมวงสนทนากับใครแล้วเนี่ย หรือเราจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับใครนะคะ สิ่งที่ในการทำงานขาดไม่ได้เลยในเรื่องของการสื่อสาร หากเราเป็นผู้สื่อสารเป็นแล้วนั้นเนี่ย ก็จะทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่น แล้วก็ลดความผิดพลาดได้นะคะ รวมไปถึงลดความขัดแย้งไปด้วยนะคะ โดยการสื่อสารเนี่ยเราจะต้องตรงจุดตรงประเด็นชัดเจน ไม่นำอารมณ์ส่วนตัวมาใช้ในการสื่อสารนะคะ ในขณะที่เราเป็นผู้ฟังด้วยเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจในสิ่งที่เพื่อนร่วมงานพูดด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจถึงเนื้อหาสาระสำคัญ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการเข้าใจผิดนะคะ แล้วผู้พูดเมื่อผู้พูดพูดจบแล้วเนี่ยเราสามารถสรุปสิ่งที่ได้ยินแล้วก็สื่อความหมายระหว่างกันได้ โดยที่เราจะได้เข้าใจเนื้อหาได้ตรงประเด็นชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ตัดสินใจอย่างเหมาะสมหากเกิดความขัดแย้ง นะคะ เราจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์ย่ำแย่นะคะ ถ้าเกิด การลุกลามไปได้เนี่ย มันก็จะเกิดเรื่องที่ใหญ่โตได้ เราต้องรีบแก้ปัญหาเลยนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนแผนในการทำงาน อาจจะหาถึงเหตุผลหรือว่าสาเหตุที่ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ หากสามารถแก้ปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้เนี่ย ก็จะนำไปปรึกษากับผู้บริหารได้ต่อไปด้วยเนาะ โดยที่เราจะปรึกษาผู้บริหารโดยที่ไม่ต้องแบบว่าใส่สีตีความเกินความเป็นจริง เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของบริษัทหรือว่าองค์กรหรือว่า ทีมในการทำงานของเรานะคะ ก่อนที่เราจะรายงานตามความเป็นจริงให้ผู้บริหารได้รับทราบ นะคะ ข้อ 5 ระมัดระวังความสัมพันธ์ในองค์กร นะคะ เราต้องแน่ใจด้วยว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อน หรือในฐานะแฟนก็ตามนะคะ หรือในฐานะความสัมพันธ์อะไรก็ตาม มารบกวนเนื้อหาในการทำงานของเรานะคะ โดยที่ เราต้องจัดลำดับความสำคัญของงานมากกว่ามุ่งเน้น ในเรื่องของการความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นการทำงานเนี่ยมาก่อนเสมอ โดยที่พยายามลดข้อโต้แย้งในประเด็นเรื่องส่วนตัวออกไป ไม่ให้เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ ข้อ 6 อ่อนน้อมถ่อมตนและเปิดใจ ค่ะ การปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานเนี่ยเราจะต้องสุภาพนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ใช่ว่าสุภาพอ่อนน้อมเฉพาะกับหัวหน้างานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะ เราจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ กับเพื่อนร่วมงานทุกๆคน เนาะ เราจะต้องชื่นชมกันและกันด้วย ถ้ามีคนชมเราว่าทำงานเป็นทีมได้ดีมาก เรามีการทำงานได้ดีมาก เราก็ต้องให้เครดิตเพื่อนที่ทำงานร่วมกับทีมของเราด้วยนะคะ การทำงานเราต้องเปิดใจให้กว้าง ให้ความเคารพต่อความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานด้วย นะคะ เหมือนอย่างเช่นที่เราต้องการให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยแสดงออกกับเราอย่างไร เราก็ต้องแสดงออกกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยในทางที่ดีแบบนั้นเช่นกันนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ยอมรับถึงวัฒนธรรมและลักษณะของบุคคลที่แตกต่างกัน เพื่อนร่วมงานของแต่ละคนเนาะ เขาไม่ได้มีมาตรฐานแบบเดียวกันนะ แต่ละคนก็ต้องมีนิสัยใจคอลักษณะอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ล้วนแล้วแต่ว่าเรามาจากหลากหลายที่ในการทำงานเนี่ย เราเลยก็ต้องที่จะต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากนะคะ ยอมรับในความแตกต่างและต้องรู้จักใช้เหตุผลตัดสินใจ นะคะ นี่ก็คือ 7 ข้อที่เราจะต้อง มีวิธีสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานยังไง นะคะ ทีนี้มาดูถ้า เราเจอเพื่อนร่วมงานไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเลย นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนร่วมงานนิสัยไม่ดี หรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เป็นมิตร นักเรียนจะทำอย่างไรนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูว่า สมมุติว่าพฤติกรรม 4 อย่างเนี้ยที่เราจะแสดงออกนะคะ ถ้าเราเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีเนี่ย อย่างเช่นรูปที่1นะคะ เรารู้สึกว่าฉันนั่งคิดมากไม่ไหวแล้วกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบนี้ ฉันจะทำไงดีนะคะ หรือ อย่างที่2 ชิลๆสบายๆนะคะ เราไม่ได้แบบ สนใจไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะคะ แล้วแต่ เพื่อนเลยว่าจะนิสัยดีไม่ดียังไงนะคะ หรือข้อ3 ปลีกวิเวกเลยนะ ไปอยู่ในมุมของตนเอง ฉันไม่สนใจ ฉันจะอยู่ในมุมของตัวเองแบบเนี้ย แล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้กับเพื่อนร่วมงานที่นิสัยไม่ดีนะคะ หรือข้อสุดท้ายเลย ฉัน ไม่สนใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจด้วยว่าเพื่อนร่วมงานจะดีหรือไม่ดีกับเราอย่างไรนะคะ ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย นักเรียนจะสนใจหรือใส่ใจเพื่อนร่วมงานตัวเองอย่างไร ถ้าเราเจอคน ร่วมงานที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ ครูก็มาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะว่า 7 วิธีสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานมีอะไรบ้างนะคะ 1. Positive thinking นะคะ มองโลกในแง่บวกเนาะ 2. ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ 3. สื่อสารให้เป็น รู้จักสื่อสารให้กับผู้อื่น ฟังโดยที่สื่อสารใน ความจริง แล้วก็ตามหลักที่ถูกต้องนะคะ 4. ตัดสินใจอย่างเหมาะสมหากเกิดความขัดแย้งนะคะ เราจะต้อง ไม่ทำให้ความขัดแย้งมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ ข้อ 5 ระมัดระวังความสัมพันธ์ในองค์กรนะคะ ไม่เอาเพื่อนหรือว่าความเป็นเพื่อนหรือความสัมพันธ์เนี่ยมาเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ 6 อ่อนน้อมถ่อมตนและเปิดใจ มีความอ่อนน้อมสุภาพถ่อมตนกับทุกๆคนที่ร่วมงานกับเรา และสุดท้าย 7 ยอมรับถึงวัฒนธรรมและลักษณะของบุคคลที่แตกต่างกันนะคะ ทุกคนมีความแตกต่างกัน เราแค่ยอมรับแล้วก็เข้าใจบุคคลเหล่านั้นด้วย การสร้างมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเอง สุดท้าย การทำงานร่วมกัน ถ้าเราไม่สามัคคีกัน ไม่จับมือกัน และไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เราจะไม่พบเจอคำว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ